สวัสดีครับ วันนี้ครับพวกเราอยู่ที่ดาวไลน์ กลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดนะครับตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ อยู่ที่หมู่บ้านคลองฉนวนนะครับ ก็วันนี้พวกเราจะมาพวกคุณมาดูอะไรกันก็เข้าไปดูข้างในดีกว่าครับ
ผู้ที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้คือนางดำ คล้ายศรีนวล หรือป้าดำ เป็นประธานกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนด พวกเราได้สอบถามป้าดำว่าทำไมถึงได้ก่อตั้งเป็นกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนด ป้าดำบอกว่าเกิดจากที่มีน้ำตาลโตนดจำนวนมาก ซึ่งป้าดำบอกว่าป้าดำพอมีความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำตาลแว่นอยู่บ้าง เลยนำน้ำตาลโตนดมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและชุมชน และอีกอย่างป้าดำยังบอกว่าไม่อยากอยู่เฉยๆ อยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ วัตถุดิบในการผลิตก็หาซื้อของชาวบ้านภายในชุมชนเพื่อช่วยอุดหนุนชาวบ้านด้วยกัน ส่วนการทำน้ำตาลแว่นต่อวันก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะสั่งมากน้อยเท่าไร แต่วันหนึ่งตกอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล การขายป้าดำขายผ่านทางไลน์ เพราะว่าป้าดำบอกว่าทางเฟซป้าดำขายไม่เป็น พวกเรายังสอบถามต่อว่าแล้วค่าแรงป้าดำจะแบ่งยังไง ป้าดำบอกว่าเมื่อได้กำไรมาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์จะหักเข้ากลุ่ม ส่วนที่เหลือก็จะหารเท่ากันหมด พูดถึงกระบวนการผลิตว่าแต่ละกระบวนการกว่าจะได้มาเป็นน้ำตาลนืดๆเหนียวๆ แล้วก็มาเป็นน้ำตาลแว่นกลมๆแข็งๆ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูง ต่อไปป้าดำจะพาเราไปดูวัตถุดิบแต่ละอย่างว่าใช้ปริมาณเท่าไร และกระบวนการผลิตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกัน วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต หนึ่ง น้ำตาลโตนด ซื้อมาปีบละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สอง น้ำตาลทรายแดง ซื้อเป็นกระสอบ กระสอบละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สาม น้ำเปล่า ใช้น้ำฝนที่ผ่านการกรองมาแล้ว สี่ แว่น เป็นวัสดุที่ทำมาจากใบตาลนำมาม้วนเป็นทรงกลม ซื้อมาจากชาวบ้านเป็นพวงพวงละ สิบเจ็ด บาท ต่อไปเป็นขั้นตอนในการทำน้ำตาลแว่น ขั้นตอนที่หนึ่ง เรียงแว่นวางกันบนกระจาดไม้ไผ่ ขั้นตอนที่สอง เทน้ำเปล่าลงไปประมาณ สองถึงสาม ลิตร ขั้นตอนที่สาม เทน้ำตาลทรายแดงลงไปสี่กิโลกรัม แล้วคนจนน้ำตาลละลายเข้ากันดี ขั้นตอนที่สี่ เทน้ำตาลโตนดลงไปโดยกรองกับกระชอน ขั้นตอนที่ห้า เคี่ยวต่อไปประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่าจนน้ำตาลมีสีเข้ม ขั้นตอนที่หก เมื่อเคี่ยวเสร็จแล้ว ยกน้ำตาลลงจากเตามาพักไว้ประมาณ สิบ นาที ขั้นตอนที่เจ็ด เริ่มกวนน้ำตาลไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลเหนียวข้น เมื่อกวนตัวน้ำตาลจนได้ที่แล้ว ป้าจะเริ่มมากวนขอบขอบกระทะ พวกเราได้สอบถามว่าทำไมถึงต้องกวนบริเวณขอบขอบ ป้าบอกว่าเขาเรียกว่าการตีขอบกระทะ เราจะมีการตีขอบกระทะประมาณห้านาที เพราะว่าบริเวณขอบนั้นคือหัวเชื้อที่จะทำให้น้ำตาลแข็งตัวเร็วและมีสีที่สวย เมื่อกวนไปแล้ว สิบ นาที น้ำตาลที่อยู่ขอบขอบหรือหัวเชื้อก็จะมีลักษณะที่แข็ง หลังจากนั้นขูดตัวที่เป็นหัวเชื้อลงไปกวนรวมกับตัวน้ำตาลอีกครั้ง ขั้นตอนที่แปด ยกน้ำตาลที่กวนจนได้ที่แล้ว ไปป้อนใส่กระทะที่มีการเปิดไฟอ่อนๆไว้ เพื่อไม่ให้น้ำตาลแข็งตัวตอนที่หยอดลงแว่น ขั้นตอนที่เก้า เริ่มการหยอดโดยใช้ไม้พายสั้นในการปาดน้ำตาลขึ้นมาหยอดลงบนแว่นที่เตรียมไว้บนกระจาด ป้าดำยังบอกว่าที่ได้ใช้กระจาดไม้ไผ่เพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลไม่ติดกระจาด เมื่อพวกเราลองขอทำบ้าง ก็รู้เลยว่าการหยอดมันไม่ง่ายเลย อันแรกก็ทำให้ของป้าเขาเสียไปแล้ว เพราะว่าการหยอดนี่ต้องใช้ความชำนาญในการทำ ขั้นตอนที่สิบ เมื่อหยอดเสร็จแล้วนำน้ำตาลมาพักไว้ประมาณสามสิบนาทีเพื่อให้มันแข็งตัว ขั้นตอนที่สิบเอ็ด นำน้ำตาลแว่นเข้าตู้อบ อบไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อให้น้ำตาลแห้งสนิทและคงคุณภาพเดิมไว้ ขั้นตอนที่สิบสอง นำน้ำตาลแว่นที่ผ่านการอบเสร็จแล้ว บรรจุใส่ถุง ถุงละหนึ่งกิโลกรัม แล้วนำไปซีลด้วยเครื่องซีลถุงพลาสติก เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปทำให้มันชื้น ขั้นตอนที่สิบสาม ติดโลโก้ลงบนผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนสุดท้ายคือการแพ็คของส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าได้สั่งมาในแต่ละวัน จากการที่พวกเราได้ดูกระบวนการผลิตน้ำตาลแว่นแล้ว และได้ทราบถึงราคาปริมาณของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแต่ละวัน พวกเราได้คำนวณให้ป้าดำฟังคร่าวๆว่า แต่ละวันป้าดำ ผลิตน้ำตาลแว่นได้ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล ซึ่งใช้วัตถุดิบในการผลิตต่อวันคือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าตกต่อถุงแล้วก็คือถุงละ สามสิบเอ็ดจุดห้า บาท ป้าดำขายอยู่ที่กิโลละแปดสิบ ป้าดำก็จะขายได้ต่อวันคือสี่พันบาท เมื่อหักค่าวัตถุดิบต่อวันแล้ว ป้าดำก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ สอง พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เมื่อหักค่ากลุ่มแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเฉลี่ยต่อถุงก็ตกอยู่ที่กำไรถุงละสี่สิบหกบาท นอกจากนี้พวกเราได้แนะนำป้าดำว่า หากป้าดำอยากได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นอีก ให้ป้าดำลองโพสต์ขายในเฟซอีกทาง เพราะว่าเฟซจะมีคนที่เห็นเยอะกว่าในไลน์ ส่วนเรื่องเพจเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันแชร์ไปยังกลุ่มที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีคนจำนวนมากที่เห็น เพื่อให้น้ำตาลแว่นของชุมชนคลองชนวนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง อีกอย่างก็จะได้เป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์ของชุมชนไปในตัวด้วย สุดท้ายพวกเราขอขอบพระคุณดาวได้ กลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนด หมู่บ้านคลองชนวน ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา และนางดำคลายสีนวลหรือป้าดำที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำตาลแว่นแก่พวกเรา ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อน้ำตาลแว่น สามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ดาวรายผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนด หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด เบอร์ของป้าดำ